ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยเนาะค่ะมื้อนี้พรีมกับพาคุณผู้ชมมาเลาะเบิงไฮเนาะค่ะ เบิงไฮอ้อยที่ปลูกไว้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ มันเกิดดีเกิดบ่ดีซ้ำใดกะไปเบิงพร้อมกันกับไอพิมพ์เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาคุณผู้ชมย่างเลาะเบิงอ้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็แดดแดดค่ะ คุณผู้ชมค่ะแดดฮ้อนหลายค่ะ ไปค่ะย่างไปนำกันเนาะค่ะ เกิดบ่ดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อ้อยบ่ค่อยเกิด <laughs> ก็เป็นน้ำฟ้าน้ำฝนเนาะค่ะเนาะดินแห้ง ตอนไถตอนปลูกก็ว่านแม่นดินซุ่มอยู่เด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ว่านแม่นสิเกิดดีอยู่เด้ มันมาเบิ่งอ้อยคือเป็นจั่งซี้เนาะหั่นนี่ อ้อยอยู่ไสเนาะ ตายตายตาย คือบ่เกิดหั่นนี่ สิได้ขายนำบ้านนำเมืองเพิ่นบ่ล่ะ คันหม่องเกิดก็เกิดอยู่ค่ะหม่องเกิดก็เกิดอยู่ ว่าหม่องบ่เกิดก็หลายเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โอ้ยไอพิมพ์ เฮ็ดจั่งใดล่ะสิได้ใช้เงินนำเพิ่นบ่น้อปีนี้ สิได้ใช้เงินอ้อยบ่น้อ เอาบักอือปลูกไว้ก็ เกิดต้นเดียวนึงหั่นนี่ โอ้ มีบักอือต้นหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มีบักอือก่อหนึ่งแต่ว่าอัน ตอนปลูกนี่ ปลูกเบิดให้เด้อค่ะ บักอือนี่แต่ว่า นี่แม่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ บักอือปลูกเบิดให้เด้อค่ะ แต่ว่า เห็นอยู่ต้นเดียวแม่ค่ะ เห็นบักอืออยู่ต้นเดียว กับมีหน่วยซ้ำบ่ล่ะนี่ โอ้ยเนาะมาเป็นตะลิตูนแท้เนาะ นี่ล่ะค่ะ มาเลาะเบิง อันว่ามันเกิดบ่สิได้ อันนายทุนเพิ่นก็สิ ได้ขายให้นายทุนเพิ่นแหมค่ะ ก็ฉันมีนายทุนเพิ่นมาถามซื้อไว้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไอ้พิมพ์เลยว่าเดี๋ยวรอให้อ้อยเกิดก่อน จังสิฮู้จักเว้าราคากันแหมค่ะ บัดพอมาเบิ่งดูค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พอมาเบิ่งแล้วอ้อยฉันคือเป็นจั่งซี้เนาะหั่นนี่ เกิดบ่ค่อยดีค่ะ กะเป็นจุดเป็นจุดอยู่ค่ะ จุดที่บ่เกิด โอ้ แถวนี้เกิดดีอยู่ เป็นนำดินเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดินมันเก็บความชื้นบ่ได้ อ๋อ บักอื้อ โอ้ มาทางนี้เห็นอีก ต้นสองต้นอยู่ บักอื้อก็ได้ ไอ้พื้นที่ผ่าน ไอ้แปลงที่ผ่านมาบางหันเนาะค่ะ ให้ไอ้พิมพ์แปลงที่ผ่านมาที่มันบ่เกิดนั่น แปลงนั่นมันสิเป็นดินเหนียวเด้ค่ะ แต่ว่าแปลงนี้มันจะเป็นดินทรายผสมอยู่ค่ะ มีดินทรายผสม ผสมกับดินเหนียวล่ะค่ะ แต่ว่ามันสิมีดินทรายหลายกว่า มันก็ผสมเทิงดิน เขาสิเอิ้นว่าจั่งใดดิน แต่ว่าดินล้วนไปเลยมันก็บ่แม่นแหมค่ะ มันสิเป็นดินทรายจั่งซี้แหมค่ะ ให้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ เป็นดินทรายแหมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นดินทรายมันก็ มันก็สิเป็นดินทรายผสมดินล้วนแหน่นิดนึงล่ะค่ะ แต่ว่าดินทรายสิหลายกว่า ก็สิเก็บความชื้นได้ดีกว่า พื้นที่ผ่านมาที่เห็นมันเป็นอัน ที่มันบ่เกิดแหมค่ะ จุดใดที่เป็นดินเหลืองล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สิบ่เกิด เดี๋ยวไอ้พิมพ์จะพาย่างกลับขึ้นไปหม่องเก่า จริงๆ แล้วมันสิไปสุดทางพุ้นล่ะค่ะ ไอ้พิมพ์ฮ้อน ไอ้พิมพ์สิกลับขึ้นทางเก่า เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องที่มันบ่เกิด สิให้คุณผู้ชมเบิ่งดินเนาะค่ะ มันเป็นดินเหลือง มันบ่ค่อยเกิด แต่ว่าสีอ้อยก็งามอยู่เด้ค่ะ สีอ้อยงามอยู่ สีสดชื่นอยู่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอ๊ะ อันนี้มัน ไอ้นี่มันเป็นโรค มันเป็นโรคเด้ค่ะ คุณผู้ชม ถ้ามันเป็น ไอ้ ขึ้นมาขาวๆจั่งซี้ มันสิแม่น มันเป็นอิหยังน้อ มันคือเป็นขาวๆจั่งซี้ นี่แม่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นขาวๆจั่งซี้ มันเป็นหยังน้อนี่ เห็นมันเป็นยอดขาวๆ บ่ดีใจเด้ค่ะ <laughs> บ่ดีใจ มันเป็นยอดขาวๆ ย้านมันเป็นโรคไหมคะ เดี๋ยวย่างไปอีกเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้ส่องไปแปลงทางนี้สิเป็นแปลงของไอ้ป้าเพิ่นดอกค่ะ คนละแปลงกันติดกัน ของเพิ่นมัน อ้อยมันอายุหลายกว่าอ้อยฉัน มันก็สิเป็นคนละสีเด้ค่ะ สีอ้อยอายุหลายกว่านี่มันสิเป็นเขียว จั่งใดล่ะ เขียวบ่สดใสแหมค่ะ เขียวบ่สดใส ให้เบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะค่ะ อันนี้อ้อยเพิ่นอายุหลายกว่า แต่ถ้าเบิ่งแปลงของฉันเด้อค่ะ แปลงของฉัน มันสิเป็นสีสดใสกว่ากันไหมค่ะ สีสดใสกว่ากัน ก็อาจสิเป็นที่มันปลูกรุ่นเนาะค่ะ ปลูกรุ่นแล้ว ปุ๋ย การดูดซึม การที่อ้อยเขาดูดซึมเอาปุ๋ยก็ยัง ปุ๋ยยังเหลืออยู่เนาะค่ะ สีอ้อยก็เลยเป็นอันสีเขียวสดใสจั่งซี้เนาะค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งหม่องที่มันบ่เกิด เบิ่งดิน เบิ่งความแตกต่างเลยค่ะ จั่งหม่องนี้ของป้าเพิ่นนี่ ติดกันเลยค่ะ กับแปลงของฉันนี่ คือติดกันค่ะ นี่ของเพิ่นตาย นี่ค่ะ ของเพิ่นตายเด้ค่ะ เนี่ย ตาย คันตายลักษณะนี้ก็เกี่ยวกับดินค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เกี่ยวกับดิน หรือว่าอาจจะเป็นหนอนก่อ เป็นโรคค่ะ เป็นพันธุ์อ้อย มีโรค มีหนอนก่อในพันธุ์อ้อยก็เป็นไปได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอา มาเบิ่งหม่องมันบ่เกิดบัดนี้ มันบ่เกิดเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เบิ่งดินกันนะ เอ๊ะ ดินมันสิเป็นดินอันมีแบบดินเหลืองไหมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นโคโลเคเลอยู่นี่เป็นดินเหลือง ดินทราย เป็นดินเหลืองหลายไหมคะ ดินทรายผสมดินเหลืองล่ะค่ะ แต่ว่าดินเหลืองมันสิหลายกว่า จักแปลงที่ผ่านมาบางหันมันเป็นดินทราย ดินทรายหลายกว่าดินเหลืองไหมคะ กับผสมกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าความเก็บน้ำ ความเก็บความชื้นดินเหลืองนี่สิ เก็บความชื้นได้บ่ดีพอเนาะค่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ผลผลิต ตาย ไอ้พิมพ์สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ขายได้บ่ล่ะนี่ <laughs> คันเป็นจั่งซี้ คันสิท่าหน้าฝน หาอ้อยมาสามเอาติหึ เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันขายบ่ได้ ผู้ใดสิมาซื้อให้เนาะนี่ โอ้ย บ่เกิดหลายอยู่ค่ะ ตรงนี้บ่เกิดหลายอยู่ แปลงนี้ แปลงนี้ก็ประมาณ 2 ไร่ละค่ะ ลงไปนี่ แต่มันบ่เกิด เกิดนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ได้พิมพ์พาคุณผู้ชมไปเลาะเบิ่งอ้อยเนาะค่ะ ฮ้อนแดดอยู่ค่ะ มันยามกลางเว็นเนาะ <laughs> แดดเปรี้ยงๆ บ่ค่อยเกิดค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เกี่ยวแก่กับดินแล้วก็ฝนหน่อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ฝนหน่อย น้ำหน่อย เพราะว่าก็คืออาศัยน้ำฝนอย่างเดียวเนาะค่ะ อยู่ไฮ่นี่อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว โอ้ย ไอ้พิมพ์เมื่อย บัดนี้อันพิมพ์มาเลาะเบิ่ง เพราะว่ามีนายทุนเพิ่นไปหาถามซื้ออ้อยแหมค่ะ ก็เลยคันเฮาบ่เห็นผลผลิตของเฮา ก็บ่ฮู้ว่าสิคุยราคากันกับเพิ่นจั่งใดเนาะ พอมาเบิ่งแล้วก็อ้อยก็เกิดบ่ดีแหมค่ะ ไอ้พิมพ์จักสิเฮ็ดจั่งใดเด้บัดนี้บ่ฮู้คือกัน <laughs> จักสิได้ขายบ่ได้ขายค่ะ อุกอั่งแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้อุกอั่งแล้ว ลงทุนก็หลายค่ะ ปุ๋ยก็แพงกว่าเก่า ดีแต่ว่าคือ จ้างคนซอยหน่อยแหมค่ะ จ้าง ใส่แรงงาน ใส่แฮงเจ้าของสู้เนาะค่ะ ใส่แฮงเจ้าของสู้ก็จ้างนิดหน่อย แต่จะไปเสียหลายนำค่ารถไถเด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ารถไถนี่ ปลูก ไถรอบที่แรก ไถรอบที่แรกค่ารถไถ เอารถไถใหญ่ลงเนาะค่ะ เอารถไถใหญ่ลงกะ ราคาไร่ละ 400 ถ้ารถไถน้อย ราคาไร่ละ 350 คือรอบแรกเด้ค่ะ พอรอบที่สอง ไถรอบที่สองอีก ไอ้พิมพ์ก็ได้เอารถไถใหญ่ลงอีก ก็เป็นราคา 400 คือเก่า แล้วก็ปั้นอีกเด้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปั้นดินอีก 350 เด้ค่ะ ไร่ละ 350 ปลูกอีก แต่ไฮ่แปลงนี้ พิมพ์จ้างคนซอยปลูกผู้หนึ่งเนาะ แล้วก็แฟนไอ้พิมพ์ปลูก ไอ้พิมพ์ก็เฮ็ดซอยเพิ่นจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยประหยัดค่าปลูกลง ส่วนจะมีบางแปลงที่พิมพ์ใช้รถปลูกเด้ค่ะ เดี๋ยวไอ้พิมพ์สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่ง เดี๋ยวไอ้พิมพ์สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเนาะค่ะ แปลงที่ใช้รถปลูก ขาดทุนยับเยินเลยค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแปลงนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไอ้มื้อหลังไอ้พิมพ์จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งแปลงที่ใช้รถปลูกเนาะค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้เนาะค่ะ คลิปนี้พิมพ์จะเฮ็ดเป็นสอง EP เนาะค่ะ EP นี้ก็มาเลาะเบิ่งไฮ่แปลงโนนสวนเนาะค่ะ เพิ่น ไอ้พิมพ์เอิ้นแปลงโนนสวน แต่ว่าแปลงอยู่ที่นาน่ะ อีกแปลงหนึ่งที่ใช้รถปลูก เดี๋ยว EP 2 ไอ้พิมพ์จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งไฮ่ที่ใช้รถปลูกกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ เนาะค่ะ คุณผู้ชม พิมพ์ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะถูกใจ จะชอบเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คันชอบก็กดไลค์เนาะค่ะ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กด Subscribe ให้พิมพ์แหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ